มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ อย่าว่าเราออกที่ไหนอ่ะ อย่าว่า เอา ทรงผมไหม
ไม่ได้ขึ้นแล้วแม่นบ่
ฮะ
ไม่ได้ขึ้นแล้วแม่นบ่ พูดมาแต่ผู้ใดรอใช่ไหมข้างหลัง
คือหยัง ศรีสะเกษบ่มี
พ่อไม่ได้ขึ้นอีกแล้วแม่นบ่
หนูเพลงต่อไปนี่
แล้วว่าพ่อไม่ได้ขึ้นล่ำเรื่องอีกแล้ว
ขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นฉากสาม <laughs> เขาจับป้ามานี่
บางละจัน
เขาจับป้าสี่ต้น
วันนี้วันจำปา
จำปา
โอ้ยต้องผม
เนี่ยข้างหลังคือเด็กหน่อยนี่ล่ะ
เอาว่าแต่บางละจัน
เฮ็ดจะได้ก็คือดอก
เนี่ยข้างหลังคือเด็กหน่อยนี่ล่ะ เนี่ยข้างหน้า ไม่ได้ข้างหน้าเท้าแถวรับก็ได้
คือก็บ่นาเหียนคือมึงเนาะ นาขี้กาคืนหัวตา ขี้กาคืนหัวตาไหมนี่ละความสกปรกมันจะบ่อาบน้ำ
โอ
ขี้กาคืนหัว้ตาไหม
ย
แม่บอกตะลูกตะเต่าอาบเจ้าของอาบล้างงู
เดี๋ยวเดี๋ยว ขี้กาคืนหัวตาหีสิซ้ำใดมึงแน่
พอกัน
หลานบ่ยอม
ไปไปไปลูกมันมัน
ตาต้องล่าง
นี่หอดผีเสือไปไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
คือใส่ขายาวเนาะมันนี่เนาะ
เอาให้เกียรติ
เฮ้ยเฮ้ยอีสุดเหลืองไว้ใส่อ่ะ อีสุดเหลืองเหรอ
มาไอ้คนที่ผ่านทำงานหนักเลยมือเนี่ย
โอ้ทำงานหนักเลย บ่ทำกันแล้ว บ่ทำกันซะบ่ทำกันแล้วแต่ติด บ่มีเงินจ่ายเขาแล้ว
แม่เนี่ยว่าได้เลย
มาไอ้พวก พวกที่หาทำงานหนัก
ติวเลยจ้าติว
ต้องสอนทุนขึ้นเด้
ต่ำไป ไปว่าจบต่ำ
อีนะหล่ะนาง อ้าแต่นางเมาแล้วกันอยู่นั่นละกินก็บ่ได้
โอ้ย นอนไร นอนกินทำไมพวกที่หาอะไรเพราะกูแรง กินทำไมพวกที่หาอะไร ว้าว นี่นะบักอันยังเอาบักมาก
ว่ามันแต่บางละจัน
มื่อนี้พิธีการยาวจะน้อยเพราะเป็นงานวันเกิดสทจันนะครับ
ที่การ
ก็เลย
ไปนอนมึงเดียวกันน้ำหลาวะ
พ่อพาน้องไปคอนโด
วู้
เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้
ก็มีคอนโดเนาะ ไปนอนเถียงนากับฉันไหมอ่ะ
โอ้ยอย่ามาบอกใส่กันเลยท้อ
ลมพัดดากวูวู
นั่งโวโวเลยเหรอแม่ อุ้ยพ่อก็ได้
สิงราชา
ไปลูกไปส่งส่งมันมาให้พี่น้อง
ไป
เอฟ ซี หนาฮั่นได้ยศชม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ว่าน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องวาดแขนออกแล้วพุ่นน่ะ
ตาพอด
รอรอรอพี่พ่อไปน้ำกันรอ
อาจจะสดพุ่นละเฮา ไปจะสด ไปจะสดพุ่นละ
หมดแล้ว พอหมดแล้ว หมดแล้ว
ล้อมเกมกันไปเลยครับ ไปไปโอ้ย
โอ้ย ตื่นเบิด
ตากัน
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเมิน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 ว่าน้ำสวัสดีเด้อผ่านวันพี่อายบ่จริงใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็จำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อจะมีหน้าก็พ่อจะมีก็เลยลองหักนาง แต่บ่เป็นหยังจากลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิ่มรักน้อยให้คอยหามหอนบ่คือต้องหาไอ้จังมากไอ้จังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้ารักเมื่อบางแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู้แห้งไหนบ่ท้อใจคือมันท้อน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่แพ้บ่สู้น้องคนละน้องคอยถ่ายอยู่ขึ้นมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายบ่ว่าไงเด้อลาลืมงานฝ่าบ่พา หัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายแม่นพี่น้องกาสิขาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิกนเพียเป็นคนน้องมาเนี่ยอายมาเด้อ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 และอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยวอยไปหาอายเอิ้นคนของใจคืนคงให้คืนคงเออ บ่น้ำกันในรอบนี้สักกันเด้อจ้า เอฟ ซี น้องอิงเสียงดังๆเนี่ยจ้า บอกให้ขึ้นเครื่องบินบินจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง การเธอเตือน
โอ้ โอ้ ทีมงานแผนกมาลัยนะครับ โอ้แผนกมาลัย สุดยอดสุดยอด เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ว่าเป็นครบแล้วว่าได้ครบ
อีกอีกแค่นาทีเดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันครบแปดนาทีมันลงก่อน เดี๋ยวเดิน ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง ขอให้เห็นหน้าดีใจ จะจนจะรวยแค่ไหน อยู่ที่ใจใช่เห็นแก่ อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ